แต่รอบนี้เรามาดุดันนะเราไม่ซึ้งแล้ว เปลี่ยนเป็นไบโพล่าเนี่ยอารมณ์
บูมสุรศักดิ์พร้อม
พร้อม
บูมสุรศักดิ์พร้อม
พร้อม
บูมสุรศักดิ์สามสี่
S S S U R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  S S S M O N T R E E S M S S S U R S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  M O N T R E E M O N T R E E S M S M S M จบไปแล้วค่ะ ภูมิครั้งสุดท้ายให้กับพี่ๆนะคะ
ตอนแรกหนูว่าจะไม่ร้องแล้วไม่คิดว่าหนูจะร้อง
ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการร้องเพลงมาสสม ขอให้ทุกคนนะคะ ตรง ทั้งหมดต้องร้องเพลงพร้อมกันนะคะ
มนตรีศรีสง่า
กำเนิดมาจากผู้ชูศักดิ์ศรี แห่งทัพบกของไทยผู้สู้ภัยลี อันนามนี้ก้องระบือรือทั่วแดน เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เป็นนามที่กล่าวขานนามสุดแสน
ศัตรูสู้เพื่อชาติ
ไทยทั่วแดนรีปูแม่นได้ยินนามขานทั่วไป สุรศักดิ์มีศิลปะเทืองสวย เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมอันสดใส น้ำเงินคือความกล้าหาญและชาญชัย มุ่งมั่นในความอดทนสมสง่า สุรศักดิ์มนตรีดีล้น เราทุกคนฝึกฝนการศึกษา เพื่อชีวิตจิตใจได้พัฒนา เป็นประชาดีเลิศประเสริฐเอ่ย
ค่ะ
จบไปแล้วนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงมาร์ชโรงเรียนนะคะ เป็นเพลงของ โรงเรียนเรา
ส่งท้ายนะคะ งานอำลาขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆนะคะ
ก็ งานแบบนี้นะคะ ก็จะมีแค่ปีเดียวเท่านั้น เพราะว่า
ใช่ค่ะไม่รู้ขึ้นมหาลัยพี่ๆจะได้เจอแบบนี้ไหม
ไม่ว่าชีวิตมหาลัยพวกพี่จะเป็นยังไงนะคะ อยากให้รู้ไว้ว่าชีวิตมัธยม พี่ๆจะเป็นความทรงจำที่ดี
อ่า ค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณวงบาสแบนด์กลุ่มสารโสตนศึกษา อาคารสถานที่ ขอบคุณส่วนงานอื่น ๆ ที่ทำให้เกิดงานวันนี้ได้ และสุดท้ายขอขอบคุณพี่ๆม.6 ขอให้รั้วมหาลัยใหม่ใจดีกับพวกพี่นะ
ทุกคนแยกย้ายกันถ่ายรูปนะคะ
ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน
ขอบคุณประธานนะคะ ขอบคุณรองผู้อำนวยการนะคะ
ไม่เคย ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป
ขอให้โชคดีนะคะ ถึงเวลาที่พวกเราต้องแยกย้ายกันไปเติบโตกันแล้ว ขอให้การใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังแทบทุกเรื่องเลยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อดเจอพิธีกรตลกแล้ว
เสียใจ
โอเค บ๊ายบาย เจอกันนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ Congratulations ค่ะ
ปีหน้าก็ไม่ได้เจอแล้ว
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย
ทดสอบนักเรียนดูแลขยะบนพื้นที่ด้วยนะครับเก็บขยะไปด้วยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมนะครับ บนหอประชุมประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนจะไปร่วมชมโปรเจกต์จบของพี่ม.6 ห้อง ศิลปะนะครับ ที่มีการแสดงดนตรีนะครับ เป็นบรรยากาศดีๆนะครับ ช่วยกันเคลียร์ขยะด้วย